อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือคู่มือชีวิต สี่ ชุดโลกหมุนได้ด้วยความเพียร ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตด้วยความภาคเพียรอย่างมุ่งมั่นและสง่างาม ตอนที่สาม หมวดคำสอนพระเถราจารย์ พระผู้ชี้นำทางปัญญาเทศนาสอนไว้ พระธรรมคำสอนโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ประยุทธ์ ประยุตโต หลักสำหรับการครองชีวิต ต้องอาศัยคารวาสธรรมสี่ประการคือ หนึ่ง สัจจะ คือความจริง ดำรงชีวิตมั่นในสัจจะ ซื่อตรง ซื่อสัตย์ จริงใจ พูดจริงทำจริง จะทำอะไรก็ให้เป็นที่เชื่อถือไว้วางใจได้ สอง ธรรมะ คือฝึกตน บังคับควบคุมตนเอง รู้จักปรับตัวแก้ไข ปรับปรุงตน ให้ก้าวหน้าดีงามอยู่เสมอ สาม ขันติ คืออดทน มุ่งทำหน้าที่การงานด้วยความขยันหมั่นเพียร เข้มแข็งอดทน ไม่หวั่นไหว มั่นในจุดหมาย ไม่ท้อถอย สี่ จาคะ คือเสียสละ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือเกื้อกูล บำเพ็ญประโยชน์ ละทิฏฐิมานะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ไม่ใจแคบเห็นแก่ตัว หลักธรรมที่เป็นประตูสู่ความเจริญก้าวหน้าของชีวิต ที่เรียกว่าวัฒนมุขหกประการ หนึ่ง อาโรคยา คือการรักษาสุขภาพดีทั้งกายใจ สอง ศีล คือการมีระเบียบวินัย ประพฤติดีมีมารยาทงาม ไม่ก่อความเดือดร้อนแก่สังคม สาม พุทธานุมัติ คือการเอาเยี่ยงอย่างคนดี ศึกษาเยี่ยงนิยมแบบอย่างของมหาบุรุษพุทธชน สี่ สุตะ คือตั้งใจเรียนให้รู้จริง เล่าเรียนค้นคว้าให้รู้เชี่ยวชาญ ใฝ่สดับเหตุการณ์ให้รู้เท่าทัน ห้า ธรรมานุวัตร คือทำแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม ดำรงมั่นในสุจริตทั้งชีวิตและงาน ดำเนินตามธรรม หก อาลีนตา คือมีความขยันหมั่นเพียร มีกำลังใจแกร่งกล้า ไม่ท้อถอยเฉื่อยชา เพียรก้าวหน้าเรื่อยไป หลักธรรมที่ใช้ปิดช่องทางของความเสื่อม เรียกว่าอบายมุขหกประการ หนึ่ง ไม่ติดสุรายาเมา อันจะทำให้เสียทรัพย์ เสียสุขภาพ เสียเกียรติ เสียสติ และเสียปัญญา สอง ไม่เที่ยวกลางคืน เพื่อรักษาตัว รักษาวงศกุล รักษาทรัพย์ ปิดช่องทางเดือดร้อนทั้งหลาย สาม ไม่ดูการละเล่น ซึ่งจะทำให้เสียงาน เสียเวลา เสียสุขภาพ เกิดความฟุ้งซ่านกังวลใจ สี่ ไม่เล่นการพนัน อันจะนำมาซึ่งการเสียทรัพย์ เสียผู้เสียคน เสียเกียรติ เสียชื่อเสียง สังคมเพื่อนฝูงญาติมิตรติเตียน ห้า ไม่คบมิตรชั่วเป็นที่มาของหนทางเสื่อมในทุกด้าน หก ไม่เกียจคร้าน ซึ่งเป็นสาเหตุให้เสียงานการและโอกาสอันดี ธรรมะโดยพระพยอมกัลยาโน คุณธรรมของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ต้องมีใจสูง อยู่เหนือความเกียจคร้าน อยู่เหนือความเหนื่อยหน่าย มนุษย์เดี๋ยวนี้มีพวกทำน้อยอยากได้มาก ไม่ทำเลยจะเอาทั้งหมด ปัญญาเกิดจากการทำงาน ในขณะที่เราทำงานย่อมทำให้เราเกิดปัญญาด้วย เพราะงานย่อมมีอุปสรรค เมื่อเกิดอุปสรรคก็ต้องเกิดวินิจฉัย เมื่อเกิดวินิจฉัยก็จะเกิดเรืองปัญญา เมื่อเกิดเรืองปัญญา ก็จะเกิดความเชี่ยวชาญ อนาคตก็จะโชติช่วงต่อไป เพราะฉะนั้นคนเกียจคร้านไม่อยากทำงาน ก็คือคนเกลียดธรรมะ เกลียดความเป็นมนุษย์ของตนเองด้วย ธรรมะโดยพระปิยโสพล ชีวิตกับการงาน งานสร้างชีวิตมีความเสี่ยงเหมือนพายเรือในทะเลหลวง บางครั้งก็ราบรื่น แต่บางครั้งคลื่นลมก็โหมกระหน่ำ รุนแรงเกินกำลังจะทนทาน มรสุมในทะเลก็เหมือนมรสุมของชีวิต เรือต้องแข็งแรงไม่บอบบาง เหมือนเราต้องแกร่งกล้า คราวเผชิญอุปสรรคปัญหา เราท้อแท้อ่อนแอเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเรือชีวิตก็จะอับปางทันที บางครั้งที่มนุษย์เราเป็นทุกข์ก็เพราะความต้องการและความคาดหวังของเรา จะให้คนนั้นคนนี้มาเห็นใจเรา เข้าใจเรา เข้าข้างเรามากที่สุด และช่วยแก้ปัญหาให้แก่เรา นั้นไม่ถูกต้อง เราต้องสู้เอง เราต้องยืดอกสู้กับปัญหาเอง ยิ้มท้าทายปัญหารอบด้านให้ได้ ปัญหาทุกอย่างกลัวคนจริง แต่จะตามบทขยี้คนเหยาะแหยะใจเสาะ ธรรมะโดยพระราชธรรมวาที ชัยวัฒน์ธรรมวัฒโน คุณธรรมที่จะทำให้เราไม่อับอาย ต้องดำเนินชีวิตอยู่ในทิศทางธรรม คือซื่อสัตย์สุจริตเป็นนิจ ขยันประหยัดให้มั่น หันหลังให้ทางอบายทั้งหลาย อันเป็นทางแห่งความเสื่อมของชีวิต ชะตาชีวิต คนเรานั้นทำอะไรเป็นอะไรก็ตาม จะมีอนาคตสดใสก้าวหน้า จะต้องมีองค์ประกอบคือ หนึ่ง มีความรู้ ท่านบอกว่านกไม่มีขน คนไม่มีความรู้ ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ สอง มีความสามารถ ทำอะไรเป็นกับเขาบ้าง สิ่งที่จะบอกถึงความสามารถคือหน้าที่ ไม่มีหน้าที่ก็ไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถ สาม มีโอกาส บางท่านบางคนมีฝีมือดี แต่โอกาสมันปิด โอกาสไม่เปิด เข้าตำราว่ามวยดีแต่ไม่มีเวทีชก หรืออัศวินไม่มีสนามรบ สี่ มีผู้สนับสนุน มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสและช่วยส่งเสริม ห้า มีบุญกุศลได้ทำไว้ ได้สั่งสมอบรมบารมีมาแต่ปางก่อน คืออดีตที่กระทำมา กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์